แรกนะคะสำหรับสู่พลังบวกนะอาจารย์จะคำนวณให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้บิวจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 จากอาจารย์ส้มเซียนหวยกันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
เวลาจับเข้าคู่เลขนะถ้าชุดล่างให้เน้นตัวนี้ 6 4 6 5 อาจารย์เน้น 8 1 6 นะ 6 1 3 3 1 8นี่เลย 3 ตัว ตัวเน้นให้ 1 ตัวนะให้เป็นเลข 7 นะตัวเด่นงวดนี้ให้เป็น 5 นะคะ ตัวเน้นนะคะอาจารย์อยากให้เน้น 57 ดีกว่าพิเศษ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับแนวทางรัฐบาลที่บิวพาไปขยี้ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ